โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พี่เท่งพี่พานและคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้โห วันนี้พริ้วมาเลยนะเนี่ย
เออ
พริ้วค่ะ
เออ
เอ๊ะถ้าพี่ถ่ายชุดนี้คือคล้ายๆกับ
ฝ้ายไหม
ชุดลาวส่งหรือ ชุดผู้ไทยไม่ใช่
จริงๆชุดนี้คือผ้าที่เขาเรียกว่าผ้าใยกัญชง ทำกันมากในภาคเหนือนะคะ
อืม อืม
อ๋อ
ซึ่งเป็นผ้าไทยของเราเนี่ยแหละค่ะคือจริงๆผ้าไทยไม่ต้องเอามาแต่งเป็นแบบไทยโบราณไทย
ครับ
เออ
เดิมก็ได้อันนี้เอามาประยุกต์เป็น
อ่า
อ๋อ
ชุดสมัยใหม่
อ๋อเหรอ
อ๋
ใช่แล้วค่ะก็ได้
เออ
อ
เหมือนกันเงินก็สู่ชาวบ้านเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญผ้าค่ะ
นะ ครับ
ผ้านี้ปักมือทั้งผืนแต่วันนี้สิคะในช่วงไทยฟังฝาหรั่งเล่านะคะเอาใจ
อืม
ครับ
สาวๆนิดนึงนะคะให้มาได้กรี๊ดกันเบาๆเป็นนายแบบอินเตอร์ที่ตอนนี้ผันตัวมาสอนภาษาอังกฤษเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษให้กับ
อืม หนุ่มแน่ๆเลยวันนี้ โอ
อืม
คน้ไทยนะคะล่าสุดเนี่ยมีผลงานนะคะเป็นพระเอกละครเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ว้าว
เออ
สาวๆอยากเห็นแล้วละสิวันนี้เชิญเลยดีกว่านะคะคุณซันนี่ เบิร์นค่ะ
ฝรั่งตาน้ำข้าวชาวออสซี่นายแบบสุดฮอตซันนี่ เบิร์น
สวัสดีครับผมชื่อซันนี่ครับผมอยู่ที่นี่เกือบสองปีแล้วครับผมรักประเทศไทยมากมากผมชอบวัฒนธรรมไทยครับ Um, before I was in, um, came to Thailand, I actually worked um, in the fashion and entertainment industry. I was a journalist. And then I studied acting, and in Australia, I worked as an actor. And then I started modeling internationally. I've modeled in New Zealand, Japan, and I came to Bangkok as a model, and then I fell in love with Thailand, and now Thailand is my home.
และนี่คือฝรั่งผู้หลงรักประเทศไทยซันนี่ เบิร์น
สวัสดีครับ
เออสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครั้บเชิญครับนี่
สวัสดีครับ อ๋อครับผม
ค่ะ
รอรอเลยอะ
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าเอาใจสาวๆเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังเป็นพิเศษนะคะ
เล่นแล้วเราสองคนหมองไปเลยนะวันนี้นะ
ใช่
เออเอ๊ะเป็นโทษนะฮะเป็นชาวอังกฤษเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ที่เมือง
ใช่ผมเป็นคนออสเตรเลียนครับ
อ่า
ออสเตรเลียนเหรอ
ใช่ครับ
ใช
ที่มีแก่งกะรู
ใช่ครับอร่อยมากอร่อย
ให้กินเหรอ Do you eat kangaroo?
ใช่ ใช่ทุกๆครั้งกินข้าว
เออ
kangaroo kangaroo ภาษาไทยไม่รู้
เออจิงโจ้
จิงโจ้
ใช
จิงโจ้
อ๋อ my
่
อ๋อ
teacher ขอบคุณครับ
อ๋อคุณ teacher
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินจิงโจ้เหรอ
อ่า
ค่ะ Do you actually eat kangaroo?
Yeah, yeah, it's really good to eat, really good protein.
อืม
บอกว่าให้โปรตีนเยอะมากด้วย
อ๋อ
อ้าว
ดีต่อ
เหรอ
เหรอจริงเหรอ
สุขภาพ
ใช่โปรตีน
โปรจีน
กล้ามใหญ่
เหรอ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไทยแลนด์กินหมาบึกเลย
แสดงว่าแล้วแล้วคุณซันนี่เนี่ยเขาอยู่ที่ออสเตรเลียหรือว่าอยู่ที่
เออ ค่ะอยู่ที่ซิดนีย์
แล้วคนที่ซิดนีย์เวลาเราเขาเจอกันน่ะเขาทักทายกันไง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจครับ um just say g'day g'day
อ้าว stand up stand up อ่า
<laughs>
you you meet กัน
อ่าอ่า
uh-huh
ใช่ไหม
เออ
อ่าใช่ you meet
อ่า
It's more like g'day mate
แต่ไม่ไม่ขึ้น โอ้ โอเค
Or hiya
ฮายา
ลากันให้ยา
Hi let me go
ฮะ
วุ่นวายเมืองนี้เว้ย
<laughs> พูดเล่นครับ <laughs> Not really not really ผมพูดเล่นครับ
อ่า ค่
อันนี้แบบเป็น
อ๋อ Yeah
ะ
อันนี้อาจจะแบบวัยรุ่นหน่อย
ไม่ไม่ความจริง
ใช
วัยรุ่นวัยรุ่น่ตามสไตล์ของเขา
ค่ะ
อืมคุณปอลองถามเนี่ยแล้วมีอะไรไหมในในไทยเราเนี่ยที่เขาไม่ประทับไม่เอ่อไม่ประทับใจ
อ่า ค่ะ Is there anything in Thailand that you dislike?
ผมไม่ชอบรถติดมากมาก and ยุง yeah ยุง oh my god
ยุงเยอะ
บักกิโตบักกิโต
ยุง yeah ใช่ครับ
บักกิโตบักกิโตโอ้ย
yes ผมไม่ชอบยุง
อะไรนะยุงภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เออ
บักกิโต
mosquito <laughs>
ไม่ประทับใจคือยุง
um ผมไม่ชอบยุงผม ผมนาคายุงทุกๆครั้งครับเพราะว่า ผมกลัว dengue fever
อ๋
<laughs> I'm like
อ
อ๋อ
my นักเรียนคิดว่าผมทิ้งทอง because I'm ยุงค่ะ I'm killing the ยุง all the time
อ๋อ the tennis bat
ใช่อ๋อ
อ๋อเอาไม้เทนนิสตีแป๊ะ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 ยุงตลอด
อ๋อ
ต้องขอโทษยุงไทยด้วยในจุด
อ๋อ
yeah
นี้นะคะ
<laughs> so ขอโทษครับยุง
อ่าขอโทษ
ก็เป็นฝรั่งเล็กคนแรกๆที่มาขอโทษยุงในรายการของเรานะฮะ
ค่ะใช่แล้ว
อืม ถาม ถามได้ด้วยความกลัวยุงเนี่ยเวลานอนกางมุ้งไหมรู้รู้จักมุ้งไหม
Do you have something that you put over you to protect you from mosquitoes?
I have everything. I have lemongrass, the naka yung thing.
เอาอย่างเดียวฆ่าอย่างเดียวที่เนี่ย
อ๋อ
คือคือเมื่อกี้บอมพูดว่ามีอะไรที่แบบปกป้องคุณจากยุงไหม
ไอ้ที่แป๊ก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 กันนะ
เขาก็บอกว่า
อ๋อ
อ๋อ มีตะไคร้คือทุกอย่างยกเว้นมุ้งแปลว่าเขาต้องไม่รู้จักนะพี่เท่ง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ผมลองทุกๆอย่างครับ
อ่า no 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 อ่า I
In Thailand
อ่าฮะ
Thailand
same same
yeah
sleep sleep
when he
ปั๊บ
อ่าฮะ
sleeps
อ่า
he has a thin sheets
อ๋อ
yeah
putting over him and around
yeah
อ๋อ
him to protect him from the mosquitoes.
yeah yeah yeah
อ๋อ
เปิดเปิดเปิดมุ้งเปิดมุ้งเปิด
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ
สี่มุมสี่มุมสี่มุม แวบเข้าไปปั๊บ
อ๋อ
โอ้
โอ
สบาย
See
เค โอเคผมลองครับ
see
อ่าแล้วก็รถติด
อ่ะ
รถติด
รถติดอ๋อรถติด
ค่ะ
oh my d I get motorcycle everywhere
ไปได้ทุกทางเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ แล้วที่ออสเตรเลียไม่มีรถติดเหรอคะ
บางครั้งครับ but
อ๋อ
แต่ว่าที่ ไทย
Thailand Bank กรุงเทพ traffic jam
ทุกวัน
โอ้ทุกวัน
every day
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยอ๋อ
ธรรมดา อ๋อหลับได้เลยเออดีได้พักผ่อนด้วย
<laughs> มองโลกในแง่ดี
เห็นคุณซันนี่บอกบอกลึกๆกับพวกเราว่าอยากเป็นคนไทย
โอ้
อ๋อผมพยายามหัดภาษาไทยเพราะว่าผมมั่นใจกับพูดภาษาไทย
อืม
but ผมขี้เกียจมาเรียนภาษาไทย
อ๋อ
ขี้เกียจเรียน
Yeah,
ขี้เกียจเรียน
yeah. I'm an actor, so I love speaking. I,
อ่า
my mum says I speak too much, <laughs> but um, I just love speaking, and speaking Thai is one of my favorite things to do.
อ่า
Um, that's why I love here. I love learning languages and um, using it every day.
อ๋อเขาบอกเขาเป็นนักแสดง ดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดภาษาไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาชอบมาก
ครับ
แต่ว่าเขาขี้เกียจเรียน
อืม
ดังนั้นไปไหนไปหาแม่ค้าไปซื้อของเขาพูดภาษาไทย เยอะๆ จริงๆ เราก็ใช้วิธีนี้ในการเรียนภาษาอังกฤษได้เหมือนกันนะ
นะ
เหมือนกันเนาะ
คะ
ซันนี่ไม่ต้องเรียนหัดพูด
อืม
พูดเมื่อกี้เรา speak ติงตอง
ชิงช่อง
no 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 tea
อ๋อ
ติงตอง no tea เอ่อติง
ทิ้ง
ติง
ติ้ง
yeah
อ๋อทิ้ง goes up อ๋อทิ้ง
yeah ติงตอง
ติงตอง
yeah
อ๋อขอบคุณครับ
อ่าติงตอง
ติงตอง
yeah my name เท่ง
เท่ง
yeah
อ๋อ เท่ง
good good
อ๋อ
เถิดเทิง
เทิงเทิง
อ่า
เถิดเถิด
เธอ
yeah yeah เถิด
เธอ okay goes up อ่าเธอ
yeah เถิดเทิง
เธอทังเทิง
อ่า
เถิด
เทิง
เนี่ยเถิดเถิด
อยากมาอยากมา but ผม strong strong มั่นใจ
อ่า
ต้องมั่นใจ
ต้องทำได้ต้องได้
strong ผม
มั่นใจ
ต้องได้
yeah
โอเคพูดอีกครั้ง
เอาใหม่
อีก
ครับ
again
ครั้งหนึ่งเท่ง
เท่ง
เถิดเทิง
เธอเทิง
yeah
yes
yeah
strong
ติงต้อง
ติงทองทิงโอ้
ติง
ทิงทอง
อ่า
ทิง
yeah
ผมทิงทองมากมากครับ
อ่า
อ่า
strong มาก
โอ้
อ้าววันนี้ก็อีกหนึ่งมุมมองนะเป็น
ค่ะ
โอ้ยคุยกันเหงื่อแตกเว้ย
เอ่อ วันนี้ผมกับคุณเท่งอาจจะเมื่อยมือนิดนึงนะฮะแต่ว่าดีได้น้องปอนมาช่วยด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องราวความประทับใจของชาวต่างชาติคนนี้น่ารักมากๆแม้จะเป็นค่อนข้างวัยรุ่นหน่อยแต่ก็มีมุมมองมีแนวคิดที่ทำให้เรานั้นรู้สึกประทับใจเขาเช่นเดียวกันนะครับผม
<laughs> ค่ะ อืมใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณซันนี่ เบิร์นที่มาแบ่งปันประสบการณ์กับเรานะคะ Thank
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
you ขอบคุณ
ับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ